How to get there. I think what we're seeing is that
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice TV สารคดี 2475 ของทีวีไทยทีวีสาธารณะหรือ thaivps นั้นผมได้ชมนะตอน 1 ตอน 2 ตอน 3 ท่านผู้ชมก็คงจะมีโอกาสได้ชมเหมือนกัน เพราะเขาโปรโมทกันอย่างเต็มที่เลื่อนการแพร่ภาพออกมาจากช่วงวันที่ 24 มิถุนายน 2475 มาแพร่ภาพในช่วงสัปดาห์ที่แล้ว แล้วผมก็ได้มีโอกาสนั่งชมเนี่ยไปมาเนี่ย ตอนที่2เนี่ยสนุกนะฮะแต่ว่าเมื่อดูทั้งหมดในองค์รวมเนี่ยนะฮะตั้งแต่ตอนที่ 1 จนถึงตอนที่3เนี่ยนะฮะ ผมรู้สึกเสียดายกับภาษีบาปปีละ 2,000 ล้านบาท แต่ละปีเนี่ยนะฮะจริงๆที่มอบไปให้กับ TPBS สารคดี 2475 ที่ทำออกมาเนี่ยมันแล้วมีข้อสรุปนะฮะว่าประชาชนนั้นถูกใช้เป็นเครื่องมือ และนั่นคือประโยคสุดท้ายเลยนะในช่วงตอนปิดสารคดีตอนที่3เนี่ยประชาชนนั้นถูกใช้เป็นเครื่องมือ หวังว่าประชาชนนั้นจะไม่ถูกใช้เป็นเครื่องมืออีกเนี่ย ช่างเข้าใจถึงเหตุการณ์ 2475 และการเคลื่อนไหวหรือ movement ของมวลชนในแต่ละครั้งที่ผ่านมา หลังจากนั้นไม่ว่าจะเป็น 6 ตุลา 14 ตุลา พฤษภา 34 นะฮะ เหตุการณ์พฤษภา 35 มาจนถึงเหตุการณ์การยึดอำนาจเสื้อเหลืองเสื้อแดงในยุคปัจจุบันเนี่ยเข้าใจสถานการณ์ผิดโดยรวมเลย เพราะว่าถ้ามานั่งคิดดูเนี่ยประชาชนนั้นเป็นผู้ขับเคลื่อนเป็นผู้กำหนดเป็นผู้ตัดสิน อนาคตนะฮะแล้วก็มวลชนในแต่ละครั้งเนี่ย ประชาชนนั้นเลือกที่จะออกมาเอง แล้วก็ ต้องการให้ประชาชนที่ออกมาเคลื่อนไหวเองนั้นเป็นนกลไกที่จะทำให้ movement นั้นนำไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะสรุปโดยรวมว่าเหตุการณ์มวลชนแต่ละครั้งที่ผ่านมา รวมทั้งเหตุการณ์การยึดอำนาจเปลี่ยนแปลงการปกครองในวันที่ 24 มิถุนายน ปี 2475 เนี่ย ว่าในที่สุดแล้วเมื่อเวลาผ่านไปแล้วมองย้อนกลับไปประชาชนนั้นมักจะถูกใช้เป็นเครื่องมือ อันนั้นเป็นการสรุปสถานการณ์โดยผิดเลยนะฮะ แล้วก็ไม่เข้าใจถึงสปิริตของการต่อสู้ของฝ่ายประชาธิปไตยเลย เพราะฉะนั้นน่าเสียดายแล้วผมนั่งดูสารคดีนี้เนี่ยผมแค่รู้สึกว่าเงินภาษีประชาชนเนี่ยควรที่จะถูกนำไปใช้ในการหาข้อมูลใหม่ๆที่คนเขาไม่รู้เกี่ยวกับ 2475 แล้วนำมาเล่าสู่การฟังให้ผู้ชมนั้นได้เข้าใจถึงสถานการณ์ดีขึ้น ไม่ต้องทำมาเหมือน เอานักวิชาการกลุ่มหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการยึดอำนาจของคณะราษฎร มาชนกับนักวิชาการอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเห็นด้วย ชนกันไปจนในที่สุดคนนั่งดูคิดว่าเหตุการณ์นี้มันสลับซับซ้อนเข้าใจยาก มันไม่มีอะไรเข้าใจยากกับเหตุการณ์ 2475 และเมื่อย้อนกลับไปบทบาทหน้าที่ของสารคดีของทีวีสาธารณะ ต้องเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยที่ปูพื้นบริบทของสังคมโดยรวมในเวลานั้นว่าทำไมเหตุการณ์อย่างนั้นมันเกิดขึ้น น่าเสียดายกับเงินที่เข้าไปถึงผู้ที่ผลิตสารคดีนี้ออกมา3ตอนอุตส่าห์รอนั่งดู ถึงเวลาของช่วง Daily Cover ครับ พูดถึงคำว่าน่าเสียดายคงจะไม่ได้มีโอกาสได้เห็นมิต รอมนีย์ตัวแทนพรรครีพับลิกันเอาชนะบารักโอบามาในการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในเดือนพฤศจิกายนนี้นะฮะคงจบแล้วนะฮะเพราะว่าโพลออกมาแต่ละสำนักเนี่ยนะฮะยังไงยังไงโอบามาก็นำทั้งที่โอบามาก็ไม่ได้มีผลงานดีเด่นสักเท่าไหร่ พูดเก่งแต่ถึงเวลาทำอะไรไม่ค่อยได้บารักโอบามานั้นยังมีคะแนนนิยมอยู่ที่ประมาณ 48% รอมนีย์ได้เพียงแค่ 42-43% อย่างมากไปหาเสียงที่อังกฤษไปหาเสียงที่ เทลอาวีฟคะแนนนิยมก็ไม่ได้สูงขึ้นนะฮะนโยบายต่างประเทศฟังดูแล้วเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้า Newsweek ก็ขึ้นปกก็เลยบอกว่า the wimp factor wimp แปลว่าคนที่ขี้ขลาด คนที่ไม่ค่อยมีความกล้าหาญชาญชัยคนที่ไม่ค่อยกล้าทำอะไร รอมนี่เนี่ยมีภาพลักษณ์ว่าเป็นอย่างนั้นไม่ค่อยมีความกล้า ไม่ค่อยกล้าพูดถึงเวลาคงจะไม่ค่อยกล้าทำ นั่นคือภาพลักษณ์ของมิตรรอมนี่อย่างที่ผมบอกนะคงจะจบแล้วสำหรับการเลือกตั้งครั้งนี้โอบามาเป็นอีก4ปีแน่ไม่ใช่เพราะว่าผลงานโอบามานั้นโดดเด่นนักแต่ว่านี่เป็นตัวแทนของพรรครีพับลิกันที่อ่อนมาก พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ามาชำแหละนโยบายรับจำนำข้าวของรัฐบาลนี้อีกครั้งครับ สำหรับท่านผู้ชมที่เป็นแฟนคลับของรายการ Divas Cafe นะครับรายการ Divas Cafe ก็จะมี rerun นะครับในช่วงหลังรายการ The Daily Dose ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับเพราะฉะนั้นชม The Daily Dose ตอน 2 ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่ง ต่อด้วย rerun ของ Divas Cafe นะครับแต่แน่นอนชมสดได้ตอนบ่าย 3 โมงนะครับตามปกติทุกวันที่นี่ทาง Voice TV มาดูเรื่องของการส่งออกนะครับตัวเลขการส่งออกที่อาจารย์อาจพิสารวานิชผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาการค้าระหว่างประเทศของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยสรุปเนี่ย ปีนี้ไทยส่งออกได้ไม่เกิน 6% 5.8% เป้าหมายของกระทรวงพาณิชย์ 15% เป้าหมายของแบงก์ชาติ 7% สงสัยจะผิดกันหมด เพราะฉะนั้นนี่เป็นเรื่องใหญ่นะฮะ แล้วจะโทษสหภาพยุโรป โทษน้ำท่วม มันนานเกินไปแล้วที่จะโทษอยู่แค่ 2 ปัจจัยนั้น อาจจะเป็นไปได้ไหมว่านโยบายผิดพลาดของรัฐบาล เป็นต้นตอของปัญหาที่เราขาดดุลการค้าในปีนี้ พูดถึงนโยบายผิดพลาดเนี่ยนโยบายการรับจำนำข้าวเนี่ยนะเป็นนโยบายที่ผิดพลาดขั้นมหันต์ มันเป็นภัยพิบัติต่อระบบเศรษฐกิจของไทยในแบบที่ ผมก็อดทนที่จะไม่พูดถึงเรื่องนี้ แต่ว่าผมต้องพูดนะฮะเพราะว่ามันทำให้ระบบการส่งออกข้าวไทยมันเสียหาย ผมให้ตัวเลขที่สำคัญสำคัญแล้วกัน Reuters วิเคราะห์เรื่องนี้เอาไว้ Reuters เมื่อเช้านี้มีบทวิเคราะห์ออกมา สรุปว่ารัฐบาลไทยได้จ่ายเงินรับจำนำข้าว เป็นการรับจำนำข้าวเปลือกแก่ชาวนาในราคาเกวียนละ 475 ดอลลาร์ นะฮะฟังชัดๆนะ 475 ดอลลาร์ หรือ 15,000 บาท นะฮะ ซึ่งเท่ากับ 792 ดอลลาร์ต่อตันข้าวสาร ราคานี้นับว่าสูงกว่าราคาตลาดข้าวขาว 100% ชั้นที่ 2 ที่ 580 ดอลลาร์ต่อตันไปประมาณ 37% พูดง่ายราคาที่รับจำนำสูงกว่าราคาตลาด 37% นะฮะ ขณะที่อินเดียกับเวียดนามเนี่ยขายข้าวเกรดต่ำกว่าไทยเล็กน้อย ในราคาตันละประมาณ 400-420 ดอลลาร์ นอกจากนี้ก็สมมุติว่ารัฐบาลเนี่ยสามารถขายข้าวได้ตามราคามาตรฐานที่ 580 ดอลลาร์ หากขายข้าวได้ 10 ล้านตันก็จะได้เงินประมาณ 5,800 ล้านดอลลาร์ แต่จนถึงขณะนี้รัฐบาลได้จ่ายเงินในโครงการรับจำนำข้าวไปแล้ว 8,000 กับอีก 75 ล้านดอลลาร์ นั่นคือเงินภาษีประชาชนนะฮะ เอาไปจ่ายในการรับจำนำในราคาที่สูงเกินไปนะฮะ สูงเกินกว่าราคาตลาด ดังนั้นต่อให้ขายได้ในราคาที่ดีรัฐบาลยังไงปีนี้ขาดทุนอย่างน้อย 2,300 ล้านดอลลาร์ นั่นคืออย่างน้อยนะฮะ 2,300 ล้านดอลลาร์ คูณ 30 เท่าไหร่ 60,000 70,000 ล้านบาท นั่นคือขาดทุนอย่างน้อย เวลารัฐบาลขาดทุนอะไร นั่นคือเงินภาษีประชาชนที่ถูกนำไปใช้ในแบบที่ทำให้กลไกตลาดนั้นถูกบิดเบือน และในที่สุดแล้วไม่เป็นธรรมต่อผู้ที่จ่ายภาษีด้วย หากข้าวนาปีในเดือนตุลาคม และนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด หากข้าวนาปีในเดือนตุลาคม ได้ผลผลิตข้าวเปลือก 25.9 ล้านตันตามที่ได้มีการคาดการณ์ ก็จะต้องจ่ายเงินซื้ออีก และกระทรวงพาณิชย์ก็จะซื้ออีกใช่ไหมฮะ เขาก็จะซื้ออีก ทุกเม็ดทุกเมล็ดซื้อหมดเลย 12,300 ล้านดอลลาร์ ต้องซื้ออีก 12,300 ล้านดอลลาร์ และเมื่อสิ้นฤดูเก็บเกี่ยวรัฐบาลก็จะจ่ายเงินไปแล้วทั้งหมด 20,000 ล้านดอลลาร์ 20,000 ล้านดอลลาร์คูณ 30 ออกมาเป็นเงินบาทเนี่ยนะฮะ 600,000 ล้านบาท คือพูดง่ายๆเอาตามบทวิเคราะห์ของรอยเตอร์เนี่ยนะฮะ ขาดทุนมากสุด โดยฝีมือรัฐบาลโดยนโยบายเนี่ย600,000 ล้าน ขาดทุนน้อยสุด เท่าที่ฟัง expert แต่ละค่ายบอกประมาณ 100,000 ล้านคือพูดง่ายๆยังไงยังไงไม่มีทางได้ทุน นอกเหนือไปจากนั้นมันไปบิดเบือนกลไกตลาดแล้วทำให้ตอนนี้เนี่ยมีข้าวที่ต้องมาเก็บอยู่ในโกดัง ที่ไม่สามารถระบายออกไปได้ซึ่งจะเป็นปัญหาสำหรับรัฐบาลเองและสำหรับประเทศไทย นายกกิตติมศักดิ์สมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยคุณชูเกียรติโอภาสวงศ์เนี่ย เขาบอกว่าในส่วนของข้าวในสต็อกของรัฐบาลตอนนี้มีประมาณ10ล้านตัน ทำความเข้าใจกันนะฮะปกติชาวนาปลูกข้าวเนี่ย ในที่สุดแล้วก็จะมีผู้ ส่งออกเอกชนเอาข้าวไปขายไปส่งออก รัฐบาลเลือกที่จะไปซื้อเข้ามาหมดเลย ไปผูกมัดไป monopolize ไปดึงเข้ามาด้วยความหวังรัฐบาลนั้นจะมีฝีมือซึ่งไม่มีเคยพิสูจน์มาแล้วในอดีต มีฝีมือว่าจะเอาไปขายต่อ และถึงเวลาเนี่ยข้าว10ล้านตันก็กองอยู่ในโกดังซึ่งมันก็เต็มโกดังอยู่แล้วเสร็จแล้วคุณจะมาประกาศเพื่อที่จะจำนำเพิ่มขึ้นอีกในขณะที่คุณยังไม่มีหนทางในการที่จะขายส่วนที่เหลือออกไปเลย คราวนี้ใครจะไปเปิดโกดังใหม่ เพื่อรับฝากข้าวจากรัฐบาล ใครจะไปรับค่าธรรมเนียมในการฝากข้าวซึ่งเป็นการทำทุจริตคอร์รัปชัน โดยที่พึ่งนโยบายรับจำนำข้าวของรัฐบาลนี้ใครจะไปเปิดโกดังรอไว้ตอนนี้แล้วถึงเวลามันก็จะเน่าอยู่ในโกดังหมดเลยถึงเวลาสมมติคุณขายออกมาได้จริงคุณก็จะขายออกมาในแบบที่ขาดทุน G to G หรือไม่ G to G คุณขาดทุนอยู่ดีและภาระมันก็จะตกอยู่ที่ผู้ที่จ่ายภาษี คราวนี้ถ้ามาดูในการวิเคราะห์ของ TDRI เนี่ยอาจารย์นิพนธ์พัวพงศกรประธาน TDRI เนี่ย เขาได้บอกว่าอย่างนี้ฮะ เขาไปบอกว่าอย่างนี้บอกว่าจับตาผลของการดำเนินโครงการนอกเหนือจากภาระขาดทุนที่จะเกิดขึ้น ผมพูดเรื่องภาระขาดทุนไปแล้วนะฮะแต่ว่านอกเหนือไปจากนั้นเนี่ย ถ้าขายในราคาสูงแล้วและจะไม่สามารถขายได้ในปริมาณที่มากเท่าไหร่ อันนี้เป็นปัญหาที่หนึ่งนอกเหนือไปจากนั้นมีชาวนากี่รายที่ได้ประโยชน์ตามนโยบายนี้เพราะตามข้อมูลปรากฏว่ามีชาวนาทั่วประเทศถึง 3.8 ล้านคนแต่มีชาวนาเข้าโครงการนี้เพียง 1 ล้านคนเศษ ก็ไม่ได้หมายความว่าชาวนาที่เข้าโครงการจะได้ในราคา 15,000 บาทต่อตันทั้งหมดด้วย พร้อมกันนี้เนี่ย ในที่สุดแล้วนอกเหนือจากภาระขาดทุนที่จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนโครงการนี้ยังทำลายระบบการผลิตข้าวของไทยด้วยเพราะกลไกตลาดที่เปลี่ยนทำให้เกษตรกรเร่งผลิตข้าวที่ขาดคุณภาพต่างจากอดีตที่รับซื้อข้าวจากภาคเอกชนซึ่งมีมาตรฐานการรับซื้อแต่ด้วยนโยบายรับจำนำข้าวทุกเม็ดทำให้มาตรฐานในการรับซื้อข้าวเปลี่ยนไปต่อไปอย่าว่าแต่คุณภาพข้าวไม่ได้แล้วปริมาณที่จะขายข้าวก็ไม่มี วันนั้นท่านปลัดยรรยงบอกว่าประเทศไทยนั้นเน้นคุณภาพข้าวในการส่งออก ไม่ได้เน้นปริมาณ ถ้านโยบายโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลนี้นำไปสู่ การซื้อเข้ามาแล้วขายไม่ได้แล้วซื้ออะไรก็ได้เข้ามา แล้วให้ราคาที่สูงในแบบที่ยังไงยังไงชาวนาไม่ว่าจะปลูกข้าวมีคุณภาพแย่ขนาดไหนก็ได้ราคาดียิ่งไปเท่านั้น ในที่สุดคุณจะมีข้าวที่กองอยู่ในโกดังแล้วเน่าขายไม่ได้ไม่มีใครซื้อเพราะขายสูงเกินไปราคา ถ้าขายต่ำมากก็ขาดทุน เสร็จแล้วในขณะเดียวกัน incentive ที่มีให้กับชาวนาในการปลูกข้าวและขายกับภาครัฐมันจะเป็น incentive จอมปลอมเพราะว่าชาวนาจะปลูกในสิ่งที่ในที่สุดแล้วไม่มีคนบริโภค นะนโยบายนี้เนี่ยเป็นนโยบายที่ทำให้พรรคเพื่อไทยได้คะแนนเสียงกับชาวนาที่ปลูกข้าวมากขึ้น นั่นคือความเชื่อของรัฐบาลนี้ และผมบอกเลยว่าเป็นความเชื่อที่ผิด คะแนนเสียงของพรรคเพื่อไทยจะตกลงเพราะนโยบายนี้ เพราะฉะนั้นมีเหตุผลเดียวที่ผมนั่งคิดดูแล้ว อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำนโยบายนี้ต่อไป คือมันทุจริตคอร์รัปชันง่าย นั่นคือเหตุผลเดียว ไม่มีเหตุผลอื่น หลักเศรษฐศาสตร์หลักรัฐศาสตร์ก็ไม่ควรทำนโยบายนี้ ทำยิ่งทำยิ่งเสียมีแต่ทุจริตคอร์รัปชันที่ได้โครงการนี้ พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาต่อครับ ประธานาธิบดีสหรัฐแต่ละคนก็จะมี doctrine ของตนเองนะ The Reagan Doctrine the Wilson Doctrine นะฮะโอบามาก็ยังมี doctrine เลย doctrine ของโอบามาก็เกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยี ในการสู้รบ มากกว่าในอดีตการพัฒนาการทางด้านเทคโนโลยีเรื่องโดรนเรื่องอะไรแต่มิตต์รอมนีย์เนี่ยประกาศ ถึง doctrine ของตนเองไว้ก่อนที่จะได้เข้าไปเป็นประธานาธิบดีซะอีกในการให้สัมภาษณ์กับสื่อ ABC News ของสหรัฐแต่ว่าคงจะไม่ได้ใช้นะเพราะฉะนั้น Daily Quote ในวันนี้ก็จะเอา doctrine ของรอมนีย์มาอธิบายให้ฟัง รอมนีย์ก็บอกว่าต้องมีความมั่นใจ นะฮะในเหตุผลของการออกนโยบาย ต้องมีความ ชัดเจนในจุดมุ่งหมายว่ากำลังทำอะไรอยู่และต้องมี ความ เป็นเอกภาพไหมของประเทศชาติเป็นความเป็นหนึ่งเดียว resolve in our might ในความแข็งแกร่ง ในการใช้กำลังของชาติ confidence in our cause clarity in our purpose and resolve in our might ผมเห็นถึง doctrine นี้ผมก็เสียดายพูดอีกครั้งว่าเทียบกันโอบามากับรอมนี่ตอนนี้ยังไงยังไงก็หมดหวังสำหรับ Republican คือเป็นคนที่ Tea Party ไม่ชอบ เป็นคนที่ กระแสหลักกลางๆที่ไม่รู้จะเลือกใครก็ไม่ชอบเพราะน่าเบื่อเหลือเกินหล่อแต่ว่าไม่มีเสน่ห์พูดจาไม่ค่อยกล้าหาญชาญชัยแล้วถึงเวลานโยบายก็จะมาแนวช่วยเหลือคนรวยมันคือสไตล์รอมนี่มันไปได้แค่นี้ โอบามาก็เลยเป็นคนที่คงจะเป็นประธานาธิบดีในวาระที่2ต่อไปนะครับ แต่ว่าพูดถึง doctrine นี้เนี่ยนะฮะ อยากจะเอา doctrine นี้ของรอมนี่ซึ่งจะไม่ได้ใช้ในสหรัฐเนี่ยมาใช้กับ รัฐบาลไทยสำหรับ ประเด็นเรื่องภาคใต้เนี่ยนะฮะ คือ ทหารอยู่ในพื้นที่แสนกว่าคน ผู้ก่อการร้ายในและสิ่งที่แปลกที่สุดคือเวลานักอ่านข่าวหรือเล่าข่าว ในรายการโทรทัศน์ส่วนใหญ่เนี่ย เขาไม่ให้ใช้ผู้ก่อการร้ายนะฮะ เขาให้ใช้ผู้ก่อเหตุ ผมคิดว่าใช้คำว่าผู้ก่อการร้ายได้นะ ฮะใช้คำว่าผู้ก่อเหตุผมคิดว่ามันน้อยไปในสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน คราวนี้สิ่งที่ รัฐบาลไทยไม่มีเนี่ยและผมไม่รู้ว่าจะโทษกองทัพในยุคไหนจะโทษรัฐมนตรีกลาโหมก็ไม่ใช่จะโทษรองนายกเฉลิมก็ไม่ได้ก็เพิ่งได้รับมอบหมายมาแต่ว่า confidence in our cause เนี่ยไม่มี clarity in our purpose ไม่มี resolve in our might ยิ่งไม่มี ลองฟังท่านพลเอกยุทธศักดิ์ศศิประภาให้สัมภาษณ์กับสื่อแล้วกันว่าหลังจากนี้จะปรับ ทัพอย่างไร
เราก็มาทบทวนถึงยุทธศาสตร์ที่ท่านนายกได้ให้ไว้และนโยบายที่ท่านได้ให้ไว้แล้วว่ามันมีอะไรที่ ยังเป็นช่องว่างที่จะปรับปรุงเพิ่มเติมให้สมบูรณ์แบบขึ้นบ้าง ทั้งทางสมชนะฮะทั้งเลขาสมชอยู่ข้างหลังผมเปล่าเนี่ย นะฮะเนี่ยทางเลขาสมชทาง รองผบ.ทบ.นะครับที่มาแทนผบ.ทบ.ทั้งผบ.ตร.ในอนาคตนะครับท่านอดุล แล้วก็ท่านรองนายกเฉลิมก็ยืนยันว่า ยุทธศาสตร์ที่เราได้วางไว้ตามขั้นตอนนะ ถูกต้องแล้วนะครับถูกต้องแล้ว และขณะนี้กำลังเดินไปอย่างเป็นขั้นเป็นตอน อาจจะมีสถานการณ์อะไรเข้ามาแทรกซ้อนในตอนนี้บ้าง มันก็เป็นสถานการณ์ที่เป็นปกติอยู่ เพราะฉะนั้น ก็ถือว่าเราจะไม่มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสถานการณ์ แต่เราจะเสริมให้สถานการณ์เนี่ยเขาเรียกว่า modify ให้สถานการณ์ให้ยุทธศาสตร์เนี่ยนะครับ มันดีขึ้นกว่าเดิม มีความแน่นแฟ้นยิ่งกว่าเดิมและเป็นเอกภาพมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ก็นั่งหารือวิธีการทำงานกันว่าจะทำอย่างไรบ้าง ก็ จะตั้งศูนย์ปฏิบัติการขึ้นที่กรุงเทพ นะรวมหน่วยงานทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับงานในจังหวัดภาคใต้ กระทรวงทั้ง17กระทรวงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดที่เกี่ยวกับ การแก้ปัญหาจังหวัดภาคใต้จะต้องมาอยู่ในศูนย์ปฏิบัติการอันนี้นะครับที่เราจะจัดตั้งขึ้น โดยที่มีทั้งผม ทั้งรองเฉลิมและรองยงยุทธ อยู่ในศูนย์ปฏิบัติการอันนี้ในการทำงานให้กับพระท่านนายกรัฐมนตรีต่อไป แล้วก็มีกรมนจะเป็นฐานในการจัดศูนย์ปฏิบัติการอันนี้นะครับแล้วก็ทำหน้าที่เลขานุการของศูนย์ปฏิบัติการในการแก้
ไอเดียดีฮะ แต่ว่าผมยังไม่มั่นใจนะครับ Confidence in our cause, clarity in our purpose, resolve in our might นะฮะ สายเหี่ยวต้องเดินหน้าเรื่องนี้ในการแก้ปัญหาภาคใต้ นั่นก็คือรายการ The Daily Dose ในคืนวันนี้นะครับ พบกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ